30 30 30 10 คือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย
สวัสดีครับ ผมนายวีรยุทธสุภักดิ์นพต.ตำบลหนองแวง อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหารครับ วันนี้ผมจะพามารู้จักกับเจ้าของครัวเรือนต้นแบบครับ โครงการโคกหนองนาพชของเราครับ
ครับสวัสดีครับผมนายสงครามสุสนาซา เป็นผู้ใหญ่บ้าน บางยีหมู่10นะครับ ผมได้เข้าร่วมโครงการนะครับโคกหนองนาพช ในพื้นที่3ไร่ แบบมาตรฐาน1:2ครับผม
โอเคครับเอามื้อนี้ จะพามาเยี่ยมยามแปลงหลังจาก ที่ขุดเสร็จแล้วครับเป็นจังไดครับผู้ใหญ่
หลังจากขุดแล้วเบิ่
ครับ พื้นที่เฮาสวยงาม
งพื้นที่เบิ่ง แบบแล้วก็
พอใจว่า
พึง พอใจนะครับในโครงการเพิ่นนะครับตัวนี้นะครับ
ครับ พื้นที่นี่ก็ว่าที่ไปที่มาเป็นหยังคือได้เข้าร่วมโครงการนี้ครับ ที่แรกเลย
ครับ จริงๆโครงการตัวนี้นะครับเพิ่นมีโครงการมานะครับเพิ่นก็จะให้ เป็นโครงการหมู่บ้านต้นแบบเป็นหมู่บ้านละ หนึ่งแปลงนะครับแต่ละหมู่บ้านให้มีหนึ่งแปลงให้เป็นตัวอย่างนะครับ แต่ที่นี่นะครับทาง ชาวบ้านนะครับทางชาวบ้านนี่เพิ่น ยังบ่เข้าใจนะครับ ในคำว่าโครงการโคกหนองนานี่
มันคืออหย่างนะครับเนาะ
มันคืออีหยังนะครับ แต่ที่นี่เมื่อแต่ละหมู่บ้านเพิ่นให้มีอยู่หนึ่งแปลงนะครับก็เลยทางพช.เพิ่นก็ต้องกำหนดให้หาพื้นที่ให้ได้แปลงหนึ่งก็คือตัวผมก็เลยได้
อาสา
สมัครอาสาเข้าไป
ครับ
โครงการ
เป็นตัวอย่างของพี่น้องบ้านเฮาเนาะครับเนาะ
เพื่อ แม่นครับแม่น
โอเคครับ วันนี้แรกๆนี่เข้าใจเขามีความเข้าใจมีความมักอยู่แล้วบ่ครับในการเฮ็ด ลักษณะ แบบนี้ครับ
โอเคโครงการตัวนี้นะครับเพราะว่าจริงๆนะครับพื้นที่ของผมนี่ผมก็ได้ ว่างกรอบไว้แล้วนะครับเกี่ยวกับ ที่จริงก็บ่ฮู้จักคำว่าโคกหนองนาดอกแต่ว่าผมก็ว่างแบบในพื้นที่
ซึ่ง
นะครับเกี่ยวกับ
เฮ็ดเกษตรอยู่แล้วบ่ครับ
เฮ็ดเกษตรอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับ
ครับ ครับ
กับผู้ดีได้ แบบมาแน่นี่กับ ภูมิใจ
เอากะมาถึง ท้ายเนาะครับเนาะอยาก ฝากหยังถึง รัฐบาลครับ ทางพ่อจ้อเฮาเนี่ยครับ
ครับสำหรับ โครงการตัวนี้นะครับจริงๆเนี่ยถ้าผู้ใดได้เข้าใจนะครับเรื่องโครงการคำว่าโคกหนองนาเนี่ยนะครับ ผู้ใดได้เข้าใจฮู้จักมีพื้นที่นะครับมีพื้นที่เฮ็ดนะครับทางโครงการนโยบายนะครับนโยบายของรัฐบาลหรือนโยบายของหน่วยงานต่างๆที่รับผิดชอบเนี่ยนะครับก็อยากให้ ออกนะครับออกมา เฮ็ดนำนะครับมามีโครงการมาอีกนะครับเพราะว่าชาวบ้านตอนนี้เขาก็มีความต้องการอยู่หลายนะครับตอนนี้นะครับเพราะว่าเขาเห็น พื้นที่ตัวอย่างแล้วนะครับตัวเนี้ยมันเป็นพื้นที่ตัวอย่างแล้วชาวบ้านก็อยากได้
โอเค
นะครับอยากได้โครงการตัวนี้อีก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ ขอฝากทาง หน่วยงานที่รับผิดชอบหรือทางรัฐบาลนะครับถ้ามีงบก็ให้จัดทำโครงการขึ้นมาอีกนะครับตัวนี้นะครับ
สุดท้ายก็
ครับ สุดท้ายก็ผมก็ขอขอบคุณนะครับทาง รัฐบาลทางพชนะครับที่หน่วยงานรับผิดชอบนะครับที่ได้เฮ็ดโครงการขึ้นมานะครับให้พี่น้อง
โอเคครับเมื่อนี้ก็
ประชาชน
มาได้พบปะครับกับครัวเรือนต้นแบบครับ รู้สึกว่า ได้รับ การตอบรับที่ดีนะครับเนาะจากทางครัวเรือนต้นแบบเพิ่นแล้วก็ผมก็คิดว่าน่าสิเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องในหมู่บ้านแล้วก็ทั้งในตำบลในท้องถิ่นเฮาเนาะครับเนาะก็มื้อนี้ก็ ขอกราบลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อครับขอบคุณครับ โอ้ ยกต้นมาปลา ได้ปลาเอาปล่อยเนาะ ปล่อยแล้วครับ
30 30 30 10คือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย